สวัสดีครับผมวันนี้ต่อตอปิโดแกนนี่แล้วก็เจ้าหมีมาตะลุยใน map ที่แบบว่าปั่นจักรยานแบบโอ้โหเรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่าง3คนนี้ใครจะเร็วกว่ากันและใครจะแรงกว่ากันแต่ว่ามีการแอบโกงกันในคลิปนี้ด้วยนะโอ้โหแต่ละวันแต่ละวันว้าวุ่นกันซะเหลือเกินแก๊งนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go
อ่ะพวกเราคือแก๊งนักซิ่ง
ไอ้บี
โอ้โห
เยโอเยโอเย
เดี๋ยวคุณยาย
อะไร
ดูเจ้าหมีสิ
มีเล่นกู เย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
หมีตัวมาเยอะเยอะไปทำอะไรมาเนี่ยเจ้าหมีฮะ
นั่นน่ะสิ
เข้าฟิตเนสไงดูแลตัวเองช่วงนี้ออกกำลังกายเป็นพี่หมีใหญ่เลยดู
โอ้โหเล่นกล้ามซะบึ้มเลยดูโอ้โหโอ้โห
กล้ามตูดแน่นๆด้วยดูดิเป็นไง นี่
ฉันไม่กล้ามีเยอะกับเธอเนี่ยเยอะกลัว
ขมิบได้ด้วย อะไร
ช่วยด้วยไม่เอาแล้วไปดีกว่า
ไปไหนโอ้นี่พวก
ไปแล้ ว
โอ้
แกต้องมาเล่นกล้ามกับฉันด้วยการปั่นจักรยานเข้าใจไหมฮะ
อุ้ยผิดด้าน ปั่นจักรยานกันแล้ววิ
แกคิดว่าแกจะแซงฉันได้เหรอฮะนี่ถอยไปนี่ไปก่อนแล้ว
checkpoint โอ้โหโอ้โหรอฉันด้วยสิ
นี่
ยายจะปีด
พี่หมีซิ่งนี่บอกไว้ก่อน
ปึ๊บ ปึ๊บดี checkpoint ว้าวโอ้
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า ผิดทางตายแล้วเจ้าต่อตอปิโดฉันแซงแกแล้วนี่สมน้ำหน้า
ไปแล้วนี่นี่ชึบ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 เตรียมขึ้นเนิน
แน่จริงก็มาดิ กระโดดได้ด้วยบอกไว้ก่อนเลย
กระโดดบึงวู้ โอ้โหสุดยอดกันจริงๆเลยถึงทางขวาตั้งหากนี่
โอ้ย ก่อน ขวาเหรอนี่นะไม่ได้แล้ว
นำแล้วนำแล้วดู
น้ำหมอเดี๋ยวฉันจะแซงแกให้ดูเจ้าต่อตอปิโด
ไม่ยอมฉันไม่ยอมอย่าขาจะจอง
ไม่มีทางเอา
นี่สมน้ำหน้า
อย่า
นี่นะ
กระโดดเย่
จะแชร์กันไปแล้ว
รอฉันด้วยอุ๊ยอุ๊ยระวังเฮ้ยเฮ้ย
นี่แก
นี่
อึ๊บดีรอดได้โอเคมา อุ๊ยเจ้าหมีกระโดดไปแล้ว
นี่นะดุงดุงนี่นะว้า
นี่ นี่อย่า
วจะไม่โดนสีแดงออกบอกไว้ก่อนเลยฮ่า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 
อึ๊บชึบเตรียมลอยขึ้นว้าว โอ้ อุ๊ยหรือว่านี่ต้องเร่งเจ้าหมี
ตรงนี้เหรอฉันต้องสร้างโมเมนตัมก่อนเข้าใจเปล่าพลังก่อน
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
1 2 3ไป
สองไป
ไปแล้
มาแล้วโอ้ยเดี๋ยว
ว ว้า
รอฉันด้วย
ถึงด้วยว้าย
ว ผ่านแล้วด้วย
อ๋อ
ว้ายจะตัดจะไม่โดนไปคืนสมน้ำหน้าเบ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 
ทำไงอ่ะสอนหน่อยดิ
แกก็ต้องเร่งเครื่องถอยไปสุดๆแล้วก็กดอะไรอ่ะ
ชึบ
กดกระโดดนั่นแหละไปเร็วพวก
เย้
ไปแล้ว
ลูกศิษย์ทั้งหลายตาม
ไม่รอ
รถหมีมา
วู
แล้วนี่แน่
นี่ไง
้มาแล้วอ๋อไปแล้วคุณยายฮึบฮึบ
แต่ฉันชื่อว่าคุณยายสปีดไม่เห็นสปีดเลยแกงำเหงือกแถมยังช้าอีก
เอ้ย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 มาดิ มาดิเรียกเจ้าหมี
อย่าแซงฉันไม่ได้ฉันคือผู้นำบอกไว้ก่อนผู้นำแฟชั่นหมี
มา ตรงมาแล้ว
ว้า มาแล้ว
โอ้
ไอ้ยแซงไม่ได้เบียดให้ตกเลยเบียด
ว้าว ชืบกระโดดดีไง
อะไร โอ้คิดว่าเท่เหรอฮะตัวเข้ากระ
ยาย
ว้าย
จอยลอย
มา
คุณยายม
ตัวนิดเดียว
แล้
า
วยายไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยคุณยายตกมาแล้ว
ผมน้ำหน้าดีแน่
อุ้ย นี่
นี่แน่ดี
โอ้โห
ดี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 คุณยายอยู่ไหนรอคุณยายหน่อยไหมเจ้าต่อตอปิโด
โหดจริงๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาพูดอย่างนี้มาแข่งกันเลยดีกว่าเฮ้ยฉันจะไม่ยอมแกแล้ว
ไหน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  อะไรนี่แน่ ไปแล้วหมีไปแล้วหมีไม่ยุ่ง
ค่อยๆ
ได้อยู่
แล้ว
โอ้ย
นี่แน่
อุ้ยไอ้
อึดจึ๊บ
ไปกันไวจังเลย
เอ้า จะไปแล้วเจ้าหมีฮึบ
ตก
เฮ้ยจะเจอจะนี่แย่
ฮึบ นั่นแหละอุ้ยเจ้าหมีมาแล้ว
วิ วเบรกนี่
อุ้ยเจ้าหมี
เจ้าหมี speed
เป็นไงหมี speed หมี speed บอกไว้ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ยาย
มาอย่างไวเลย
speed แต่เป็นหมี speed แล้ว
นี่เนี่ยยายใครบอกยายจะสปีด
วู้ เอาไปแล้ว
เป็นไงล่ะ Resident Evil เลยปะล่ะเป็นไงโดนเลเซอร์ตายเลย
เรียบร้อย
อันนี้เราต้องค่อยๆอย่านี่ว้า
นี่
นี่อึดชึบ
นี่โชว์สเต็ป
นี่เป็นไง
อุ้ยผ่านได้สุดยอดมากเลย
บอกไว้ก่อนเลยกีฬา extreme เนี่ยฉันถนัดนี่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 
โอ้เจ้าหมีทำไมเสียขนาดนั้นเนี่ย
แน่บอกไว้ก่อนว่าฉันเนี่ยเทพ extreme มาก่อนบอกไว้ก่อน
รอคุณยายก่อนรอคุณยายคุณยายมาเร็ว
นี่
มาแล้ว
นี่
ละ
จุ๊บ
เลเซอ
นี่แน
ร์
ว้านี่ไง
่
แก ผ่านเรียบร้อย
นี่
โอ้ยเลเซอร์ทับอันนี้เลเซอร์ทับครับท่านผู้ชม
แล้ว
ไม่กลัวอะไรก็ปั่นไปสิว้า
โอ้โห
วเป็นไงพี่หมีโหดนี่
ไปแล้วไปชนแล้
โอ้ยไปได้ไงอ่ะ
วนี่สุดยอด
จึ๊บเรียบร้อยไว้เบรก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 จึงโอเครอดได้มากันเลยพวกเราโหข้ามได้ไงเนี่ย
เกื อบโอ้โหยังไม่ได้เหยียบ checkpoint ด้วย
นั่นไงโดนแล้ว <laughs>
ไปแล้วไม่รอแล้วหมีไปก่อนแล้ว
ฟืบ อุ้ยเบรกเจ้าหมีระวังเฮ้ยไม่โดนเหรอ
นี่ไง ไม่โดนฉันโหดบอกไว้ก่อนเลยดีแน่นี
โหดอ่ะ นี่ไงฉันโดนแท่น
เป็นไงล่ะ ด้วยพลังกล้ามของฉันที่ฉันเล่นฟิตเนสมานอน
โอ้โห
จนเทรนเนอร์
ฉันต้องไปเรียนฟิตเนสบ้างแล้วอยากจะต่อจะปีโด
ใช่ ฉันเล่นฟิตเนสมานานจนเทรนเนอร์ไม่ตามฉันแล้ว เห็นแล้วท้อ
กระโดด
นี่
ผ่านได้
ถ้าต่อทบิโดดิดูนี่นะดูนะดูนะรู้แล้วว่ารถแกเทพไอ้มังกรไม่ต้องไปเลยนู่นไปลงเลย
อ่ะฮะ โอ้โหโอ้โหเท่เท่มากโอ้โห
โอ้เป็นใหญ่เลยโอ้โห
ขอเปลี่ยนมาลองเป็นมอไซค์เฮ้ยไม่ได้นี่แต่คอนเซ็ปต์ต้องจักรยานนี่นา
ไหน เอ้าแต่เขาที่เขาขี่มอไซค์บินเลยนะเมื่อกี้ถ้าเป็น GTA ที่หัวแตกเลยนะ
มีจักรยานอื่นๆแต่ต้องเคลมมาว่ะอันเนี้ยไม่มีเลยอ่ะ
นี่เจ้าต่อทบิโดดูนะนี่ไม่ต้องมีจักรยานไม่ต้องมีมอไซค์ก็ได้มีหมีก็ได้นี่ดูเป็นไงเทพปะล่ะบอกแล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ยจะ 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 ว้าวเออ
จะทำได้ไหมทำได้หรือ
เฮ้ยจะเฮ้ยจะ ว้า ว
แกนี่แกมาทายดีกว่าว่าเจ้าต่อตอปิโดรอบนี้จะผ่านไม่ผ่าน
เออจะ ว้าวจะ
ฉันว่ายังไม่น่าจะผ่านนะดูจากหัวฉันเลยเนี่ย
รอบนี้ ฉันว่ารอบนี้เจ้าต่อตอปิโดต้องผ่านแน่มาพนันกันดีกว่ามาเฮ้ยพนันกันไม่ได้การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายบอกไว้ก่อนห้ามเล่นห้ามเล่นตบปากอย่างนี้เลย
เออจะ จะ นี่ไง ตบเองแหละเจ้าหมี
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
จริงๆนะเอาจริงๆนะ
นี่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
อะไร
ถ้าเกิดช้าๆก็ชนะนะเชื่อปะ
ไม่ใช่อายาช้าก็ชนะพวกแกเอาไปต้องโชว์ท่าโชว์สเต็ปลีลา
มันต้องแบบนี้ไงว้าวแกมันต้องเท่ไปก่อนโอ้ว้าว
มันตีลังกาได้ปะเนี่ยฮะเจ้าต่อตอร์ปิโด พี่พีกล้ามแน่นบอกไว้ก่อนเลยกล้ามแน่น
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดูยาย
อะไร
หมุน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 มาทางนี้
สปีดเย่
หมุนไปด้วยหมุนไปด้วยไปด้วยลาด้วยลาด้วยนี่ไง
หมุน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 
ต้องใช้สมาธิอย่างสูงเลยเขาวงกตปะอันนี้เจ้าหมี
มาดิเขาวงกตไหนอันนี้ใช่ปะเนี่ย
อ๋อโอเค ออกมาที่เดิม
โอ้ยเจ้าต่อตอร์ปิโด
แล้วมันจะไปทางไหนเนี่ย
ตามพี่หมีมานี่เลยมา
อ๋อยัง
นี่อันนี้รอด
นี่ไงได้แล้ว
โอเคฟึบนี่มาทางนี้ได้เป็นไงสบายนะคุณยายเนี่ย
ได้สบายสุด
นี่ปึ๊บ
ว้าแบบ
นี่
เฮ้ยซิกแซกซิกแซก
คินชานาเต็งเน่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 ง
รอดปึ๊บอุ๊ยเห็นนะเจ้าหมีเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ไม่เห็นดิโอ้โห
เฮ้ยเราลืมเก็บ trophy ป่ะมันมี trophy ด้วยปึ๊บ
มันน่าจะยังไม่เห็นนะเมื่อกี้เจ้าต่อตอร์ปิโดน่าจะอีกนานนะโทฟี่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยเบรกเบรกเบรก อย่าลืมเบรกอย่าลืมเบรก
ไม่นี่ไม่เบรกหรอกบอกไว้ก่อนเทพเขาไม่เบรกหรอกมอไซค์
โอ้โห จริงเหรอนี่มันจักรยาน
ใช่เนี่ยจักรยานไม่เบรกก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> ยืดมาแล้วดี
เอาคุณยายนำไปแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
โอ้ยคุณยายมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณยายระวังปั่นไปปั่นมากระดูกหลุดนะ
ยายมาแล้วยายจะปี
กระดูกหลุดเลยเหรอ
อย่าว่าฉันแก
อุ้ยเอา
ซาลาเปา
เป็นเกาไม่ใช่เหรอคุณยายไขข้ออักเสบไม่ใช่เหรอช่วงนี้เห็นบ่นอยู่
นี่อย่าเพิ่งเถียงกันได้มะ
โธ่
ดี
แก
เรียบร้อยอุ้ยอันนี้ลูกตุ้มข้างหน้า
แต่ตุ้มจิ๋ว
ไม่ต้องรอจังหวะ ไม่ต้องรอจังหวะ
โอ้โห
ฮึบเรียบร้อย อุ้ยนี่ตรงได้ยาวเลยไม่ต้องกระโดดนี่ยึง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 ไอ้ checkpoint
รอด้วยมาแล้วนี่แล้วก็แซงด้วยบอกไว้ก่อนเลยตรง
ปัน โอ้โห
มา
นี้ใช่สร้างโมเมนตัม้
ไปแล ว
บึ้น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 
อุ้ยถึงด้วย <laughs> โดนเต็มๆ
ช่วยยายช่วย
เอาลงไปอีกคนอันนี้ยากอยู่นะมันจะถึงปลายกด spacebar ตอนใกล้ๆเลยอะทุกคน ได้ <laughs> ท่านผู้ชม
ยิ่งเล่นยิ่งหัวร้อนรู้ไหม
ความแรงไม่ได้นะครับ
ไปด้วย ช่วยหมีด้วยหมีจะร้องไห้แล
ว้าว้
ว
ช่วยยายช่วยอ่ะ
ว้าว ว้าวเอาว้าว อ่ะแล้วระหว่างนี้กดซื้อของก่อนแล้วกันมีอะไรบ้างเนี่ย teleport กันเหรอ QR โหค่าหมดเลยไม่เอาดีกว่าซื้อจักรยานสีทองดีกว่า
ผ่านแล้ว
ช่วยหมีด้วยหมีไม่ผ่าน
79
เย้ ยายเป็นกำลังใจให้ยา
แป๊บหนึ่งซื้อจักรยานก่อน
ขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุดใครเดินเยี่ยวใส่ของมันก็จักรยาน
โอ้โห
สีแดง
อะไรเนี่ย
โอ้ยเพลงอะไรของแกเนี่ย
หมาเดินเยี่ยวใส่คนเดินเยี่ยวใส่จักรยานสีแดง
โอ้ โอ้อะไรเนี่ยไปละ
นี่ไง นี่ไง
ไปดีกว่า
นี่ไง
จุ๊บนี่
เป็นไงนี่จักรยานสีแดงของฉันโหดปะล่ะเปลี่ยนสีมาโหดเลย
รอฉันด้วยสิปึ๊บปึ๊บอุ้ยเอาไม่ขึ้นอ่ะทางนี้ก็ได้อ่ะอ้อมนะครับหมุนกระโดดปึ๊บ
นี่
checkpoint เฮ้อว้าวแหละอ่ะขออีกทีช้าๆอุ้ยจักรยานฉันเป็นสีทองเพราะว่าซื้อ VIP มาไงล่ะปึ๊บมาแล้ว เดี๋ยวนะมีเลขหนึ่งด้วยเหรอ โอ้ยยิงเลเซอร์เหรอ
พี่ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไหน
เราขอลองดูดินี่ฉันมีปืนอะไรเนี้ยไม่รู้ว่ามันเลเซอร์หรือ warp อะเดี๋ยวลองดูนะ
ไหนปืนอะไรปืนอะไรไหนลองดูดิไหนโอ้โห
หุย
ปืนวาร์ปอังโกงอ่ะดูดิโอ้โห
โกงมาก ดู
โกงอ่ะนี่ดูดิ
ว้าวโอ้
โอ้โหเวอร์เกินอ่ะดูดิ
โอ้ เท่ ดี ดี
โอ้โหทำอย่างนี้ไม่ต้องเล่นเถอะเชื่อฉัน
ไม่ต้องเล่นเลยเหรอเนี่ย
ใช่
ว้าว
มันเทพแล้วไม่ต้องเล่นหรอก
ว้าว โอ้โห โอ้โหไม่ต้องปั่นจักรยานแล้วไม่ต้องปั่นจักรยานแล้วนี่ไปนู่นเลย
โอ้ยพวกคนรวยแล้วอยากได้บ้างเลยคน
ไปนู่นเลยดิ <laughs> โอ้โห แล้วเนี่ยสปริงคืออะไรอ่ะ อ๋อกระโดดแบบสูงขึ้นปุ้ง ปุ้งเนี่ยโอ้สุดยอด
อยากได้บ้างอ่ะอยากเล่นบ้างอ่ะอยากได้สปริงอยากได้เครื่องช่วยบ้างอ่ะ
ต้องซื้อไอ้นี่เจ้าหมีไอ้ที่มันเป็น
ไม่เอาไม่มีตังค์
จักรยานสีทองอ่ะทางขวา
ไม่ซื้อ เอางี้ละกันอยากให้แฟนคลับทุกคนดูว่าเกิดสงสารหมีหมีจะได้เติมเอาเงินไปเติม Roblox
เราต้องขายเสื้อหมีนะเสื้อหมี
อะขายเสื้อหมี
ใน Roblox ไง
โอ้ขายเสื้อหมีแล้วให้น้องเขาซื้อเหรอ
ใช่จะมีคนซื้อเปล่าถามแฟนคลับสิอ๋อไปกันต่อดีกว่าโอ้ยชด อุ้ย ข้ามได้เลยเหรอเอาได้ไงไป warp ละ
โอ้โห
ฮึบ
โกงอ่ะดูดิ
กี่โกงโกงมาก
โกงอ่ะ
ดู
มากเลยอ่ะ
โกงอ่ะโกงอ่ะอะไรอ่ะโกงอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไปอย่างรวดเร็วเลยอ่ะนู้นเอาไกลไปนี่ไงได้แล้วข้ามตรงนี้ฟืบ ฟืบโอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่อย่างรวดเร็วโอ้ยอันนี้ใช้ไม่ได้ 80% แล้วทุกคนเบรกโอเค ดีแล้วก็ข้ามตรงนู้นได้ไหม ว้าวโอ้โหรวดเร็ว จึ๊บงา checkpoint โอ้โห นี่มันสูตรอะไรเนี่ยนี่มัน god ชัดๆเรียกต่อตอร์ปิโดว่าโนหนึ่ง
ไม่โนหนึ่งหรอกเรียกอ่ะโกงหนึ่งบอกไว้ก่อนเลย
โนหนึ่ง
ใช่ใช่โนใช่ใช่โกงหนึ่งส่วนโนหนึ่งนี่ไม่ใช่ number หนึ่งนะหัวโนเนี่ยที่หนึ่งเย้ย
หัวโนหัวโนหนึ่งโดนคุณยายทุบหัวโน
อะไรอ่ะก็มันมีให้เติมอ้าย นี่ขนาดเติมเงินยังตกเลยฟืบฟืบดีแล้วก็วาบมา แล้วก็อันนี้กระโดดเฮิร์นเวหาเย่100% เป็นไงล่ะต่อตอปิโดโนหนึ่งโอ้โห
โอ้ยก็แกใช้อุปกรณ์เสริมอ่ะฉันน่ะต้องปั่นจักรยานธรรมดาเนี่ย ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
แค่ไขข้อคุณยายทุกวันเนี่ยต้องไปหาหมอหมอเขาบอกว่าอย่าเดินอย่าเดินนี่ปั่นจนไขข้อใส่เลยมั้งเนี่ยดู นี่มาแล้วมาแล้วนี่ถึงแล้วยี
ดู โอ้โหสุดย่อดนี่ checkpoint อยู่นี่
เหยียบก่อนเหยียบก่อนนี่แน
เหยียบ่ก่อน โอ้โหเอาคุณยายก็มาแล้วโอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้เจ้าหมีคุณยายนะครับ
ยายมาเยว
หมีพี่หมี
และต่อตอปิโดพี่หมีมาเล่นนะครับ
พี่หมีเล่นกล้าม
พี่หมีบึ้มนะครับมาเล่นนะครับก็
กลับฝึก
อย่าลืมกดไลค์นะ Subscribe ด้วยทุกคน
แน่นๆเลยดูดูดู
โอ้ยอิจฉาจังเลยจะต้องไม่ใช่ไม่ใช่หมายเช้าๆนะ
แผ่นหลังมันแน่นๆเลย
นี่
เหมือนไก่ KFC อ่ะ
เลิกโชว์ก้นต่อหน้ากล้องได้แล้วโอ้
นี่กระดิกนมด้วยกระดิกนมติ๊ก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 
โหไปแล้วทุกคนบาย
โอ้โห
ฝันร้ายแน่นอน